จะมารีวิว iPhone XS Max กันนะครับ ในปี 2024 แล้วนะครับผม iPhone XS Max ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ จากตอนมือหนึ่งเนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ 40,000 กว่าบาทเกือบ 50,000 เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้เนี่ยจะเหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับผมตัวนี้ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้ว จอเป็นแบบ OLED ด้วยนะครับ ราคาวันนี้อยู่ที่เหลือเพียงแค่ 7,900 บาท ส่งฟรีเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 3,700 แอมป์นะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผมไม่ติด iCloud นะครับ สแกนหน้าได้ปกตินะครับผมสามารถรีเซ็ตเครื่องได้ปกตินะครับ ใช้งานปกติเลยใส่ซิมใช้งานได้ปกตินะครับ iCloud ไม่ติดนะครับ ลูกค้าไปถึงเนี่ยเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังลื่นไหล เพราะว่าจอเนี่ยจอเป็นแบบ OLED สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมเนี่ยจอใหญ่ๆเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่เกิน 10,000นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กล้องกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องหลังนะครับผมของตัว iPhone XS Max ตัวนี้นะครับ สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ซูมเข้าซูมออกซูมได้ถึง 10x เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าซูมก็ภาพมันไม่แตกนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีวิดีโอนะครับ แล้วก็จะมีโหมด Slow Motion Time Lapse นะครับผมใช้งานได้ปกติทุกโหมดเลย มีโหมดภาพถ่ายส่วนบุคคลนะครับ ตัวนี้ iPhone XS Max นะครับ สภาพสวยนะครับ ใช้งานได้ปกติเลย ราคาวันนี้อยู่ที่ 7,900 บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีสำหรับใครที่พร้อมรับพร้อมโอนวันนี้ส่งให้ฟรีเลยไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ความจำตัวนี้นะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ 64 จิกราคา 7,900 บาท ความจำ 256 จิกราคาจะอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับผมสามารถทักมาได้เลยนะครับใน ID Line นะครับ ID Line นะครับ itshop2020 นะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ ที่ร้านเรามีทุกรุ่นเลยนะครับยังไม่ได้เอามารีวิวนะครับเครื่องใช้งานปกติทุกตัวนะครับมีของแถมให้ทุกตัวเหมือนกัน มีฟิล์มมีเคสนะครับผมแล้วก็สายชาร์จให้ไม่มี Apple ID เนี่ยที่ร้านเราก็สมัครให้นะครับผมพร้อมใช้งานเลย ตัวนี้จอ 6.5 นิ้วนะครับใครที่ชอบจอใหญ่ๆเนี่ยใช้งานอย่างเงี้ยนะครับผมแนะนำเลยนะครับตัวนี้ราคาไม่เกิน 10,000 ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสั่งซื้อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวรอตอบใน Line IT Shop 2020 นับรับได้เหมือนเดิมนะครับในตัวเมืองฉะเชิงเทรานะครับต่างจังหวัดส่งฟรีพร้อมรับพร้อมโอนส่งฟรีปลายทางบวกเพิ่ม200นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ